อ้าววันนี้เราอยู่กับของเล่นครับเพื่อนๆและเราก็จะมาเปิดกล่องเจ้ากล่องนี้ ซื้อมาจาก Shopee นั่นเอง นะครับเปิดดูเลยครับ ต่อไปสไปโนซอรัส ตัวนี้มันมีไฟด้วย และตัวต่อไปก็เป็นเสือสองตัว สีเหลืองและก็สีแดง แล้วก็นี่คือเจ้าสุนัขตีลังกา นะครับ สุนัข ไอ้ยา ข้างบนครับ Buffalo ควายมีตาสีสีแดงด้วย ไดโนเสาร์สไปโนซอรัสตัวเล็ก ครับมันเป็นสีเหลือง ตัวต่อไปอันนี้เป็นไดโนเสาร์อะไรก็ไม่รู้ วิ่งได้สี่ขา และตัวนี้เป็น ไอเซราทอปมันเป็นหุ่นยนต์ โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย